สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันครับในวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคมครับ 2568 ครับ เป็นมื้อที่อากาศดีอีกมื้อนึงครับ แต่ก็มีลมอยู่นิดหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าฝนตกอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ออกมาต่อนกครับ อยู่หมายบ้านลูกปึ้งครับ ภูจ้อก้อครับพี่น้อง ที่มาแต่ละเทื่อนี่เพิ่นถอนหมากดินอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นถอนดินเสร็จแล้วครับ ก็สิลองเอานกมาขึ้นอยู่หมายนี่ลองเบิ่งครับ เล็งไว้หลายเทื่อแล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นสีลมๆ นะครับพี่น้อง มีลมครับ ดูจากกังหันลมเลยครับ กังหันลมนี่หมุนครับ ครับ ก็สิลองเอานกขึ้นครับ เอานกมาสองตัวนะครับมื้อนี้ เอาเจ้าเทพประธานกับเจ้าดอนบ้านบึงครับ ก็มาลองเบิ่งครับว่าสิมีนกป่าเล่นนกป่าสู้บ่ครับ มีคนนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับส่ำนี้ ครับ สิลองเบิ่งครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง 50 นาทีนะครับ เอาเจ้าเทพประธานขึ้นครับ แสดงว่ามันมีนกป่าแถวนี้ครับ มันเหียกแล้วครับนี่ เหียกหาเลยครับนี่ ครับ เอาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ว่าสิได้เล่นได้สู้บ่ครับ ครับ นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงพอดีครับ ขึ้นนกแล้วนะครับ สองตัวครับ เอาเจ้าดอนบ้านบึงขึ้นต้นนี้ครับ ต้นแดงน้อยข้างทางครับ ไปนั่งกินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวเช้าอยู่ครับ เบิ่งครับ นกป่าสิมาเถียงมาเล่นมาสู้บ่ครับ ช่วงนี้เดินสะดวกครับช่วงนี้ เบิดฝนแล้วครับ ฝนไปสองมื้อแล้วครับ เป็นภูเลยนะครับ ติดภูเลยครับ นกป่าก็มีเสียงนะครับ แต่มันฮ้องอยู่เทิงภูครับ ส่วนหลาย ค่อยลงท่งลงท่ามาเลยครับ ถ้าเพิ่นลงมาสู้มาเล่นกะพอได้ลุ้นได้ชมกันแล้วครับ ตอนนี้เจ้าเทพประธานก็ขันโยนอยู่ครับ มาลุ้นเราชมกันครับ ครับ ตอนนี้มีนกป่าตัวหนึ่งตีบนนะครับ ตีตะไลอยู่ครับ สองรอบแล้ว เป็นนกสองกุกครับ สองกุกเสียงกลางครับ เข้าต้นดู่ต้นฝั่งซ้ายมือนะครับนะ ไล่มาครับ แต่บ้านนี้มีเสียงเถียงเสียงสู้นะครับ มีแต่เจ้าเทพประธานเหียกใส่เฮ็ดใส่อยู่ครับตอนนี้ ครับ นกป่าก็ยังบ่ได้หาวปานใดครับ บ่เห็นนกป่าเข้าสู้ครับ ดูต้นพางครับ ถ้าเถียงอยู่ต้นพางยังไคครับนี่ บ่เถียงครับ เบิ่งสักพักหนึ่งครับ เพิ่นสิลงมาสู้ สิมาเฮ็ดใส่บ่ครับ นกต่อก็ถือว่าเฮ็ดอยู่นะครับ อยู่ที่นกป่าแล้วครับพี่น้อง ถ้านกป่าสู้ก็ได้ม่วนแล้วครับ ได้เบิ่งกันแล้วครับ ครับ ตอนนี้นกป่าเข้าร่วมต้นเจ้าเทพประทานนะครับ บินเข้ามาค้อนแล้วก็ยั้งครับ สองเทื่อ ตอนนี้อยู่ในต้นนะครับ ครับ อยู่ต้นครับ อ้าว ตื่นนกหยังน้อบัดน้อ ให้มันมาถืกจังหวะคักน้อนกก็ได้ <coughs> ออกจากต้นแล้วครับว่างั้น มันครับเสียเขามาอีกบ่ โอ้ นกนั่นก็เข้ามาถืกจังหวะคักครับ นกป่าบินออกเลย ครับ ลุ้นเบิ่งครับ คือจั่งทรงอยากเข้าร่วมต้นอยู่ โอ้ย คันนกกระยางขาวบ่เข้ามาว่างั้นได้เล่นครับว่างั้น ต้นไทรนี่เหมาะเหมาะนะครับนี่ เข้าร่วมแล้วคือจั่งสิมีลุ้นอยู่ดอกครับต้นแบบนี้ ใส่แล้วละ เข้ามาอีกไหม ใส่ผู้ครับนกป่านี่บ่เห็นนกป่าเลยบัดนี้ โอ้ย เสียดายนกกระยางขาวจักบินมายังสองตัวครับ ฮ้องแก๊กแก๊กว่างั้น นกป่าบินปึ้งออกเลยครับ สองกุกนะครับว่างั้นนกตัวนี้ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง 20 นาทีครับ มาหมาย 2 ต้น 2 ครับพี่น้อง มาหมายที่มากับปานปานนกเขาใหญ่นะครับ ผมมาใส่ต้นครับ ต้นที่ปานปานใส่นะครับ หมายนี้มีนกคาลมนะครับ เสียงฮ้องๆ ครับ คาลมครบเครื่องครับ เบิ่งครับ เพิ่นสิมาสู่มาเล่นบ่ครับมื้อนี้ นำเจ้าดอนบ้านบึงนะครับขึ้น ครับ ขึ้นตอนนั้นครับ ส่วนเจ้าเทพประทานไปใส่โพนครับ หิมห้วยครับ ก็มารอเบิ่งกันครับว่านกป่าสิมาสู่มาเล่นบ่ครับ สิสู่ส่ำใดเล่นส่ำเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 20 นาทีครับ บ่มีนก เสียงนกป่านกหยังครับ เงียบเลยครับ แดดครับ มันแดดเอ้า นกลงแล้วครับ บัดนี้นกไปกินอาหารกันครับ นกไปกินอาหาร กินข้าวกินน้ำพักผ่อนกันครับ บ่มีนกป่าฮ้อง บ่มีนกป่าฮ้อง นกป่าสู้เลย ก็บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยังนะครับ อากาศเป็นแบบใด นกคือบ่ฮ้าวบ่ฮ้องแต่มื้อนี้ครับ ขึ้นทีแรกก็ทำท่ามีเสียงเฮียกเสียงหยังใส่กันอยู่ครับ พอสักพักหนึ่งก็หายไปเลยบัดนี้ เมื่อย เมื่อยแดดครับ ตอนนี้เมื่อยแดด ครับ หลังจากเอานกกินข้าวกินน้ำเสร็จ มาขึ้นคอนสามครับ ในช่วงเวลาบ่าย 2 พอดีครับพี่น้องครับ ทำเลหม่องนี้ก็เป็นที่ริวสยองเคยมาได้เชลยแต้มล่าสุดนะครับ แต้มที่ 27 นะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมง 10 นาทีครับ นกป่าบ่มาเล่นมาสู้เลยครับ ลงมากินดินที่เพิ่นไถแล้วก็เงียบครับ พระเทพประทานเฮ็ดใส่เฮียกใส่คูใส่กระเซยครับ บินเข้าป่าไปก็ไปคูใส่กันในป่าเหมือนครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ที่ได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วครับ พบพ้อกับผมมื้อใหม่ไม้หน้าครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ